มาตามเรื่องของคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของคุณนัทปงนะคะนักข่าวช่อง 8 หลังจากที่ไปพบสารไซยาไนด์นะคะทั้งในกระแสเลือดแล้วก็กระเพาะอาหารเมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการเปิดบ้านคุณนัทปงทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน 1 พร้อมกับตำรวจภูธรภาค 1 รวม 4 ชุด ไปที่บ้านของคุณนัทปงนะคะณัฐวุฒิ ปงลังกานักข่าวช่อง 8 ในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เพื่อไปเก็บหลักฐานก็มีการเชิญพยานคนสำคัญต้นนี้ก็คือเพื่อนสนิทที่อยู่ในวงสังสรรค์ด้วยก่อนที่นัทปงเนี่ยจะเสียชีวิตก็เนี่ยมีคุณไอซ์ สารวัตรกิจพาณิชย์นะคะผู้ที่ตักไซยาไนด์ด้วยหลอดกาแฟเพื่อจะไปให้หมอตรวจพิสูจน์มีกิตติอดีตเพื่อนชายคนสนิทของนัทปงกิตติที่บอกว่าทำงานเป็นลูกจ้างร้านทองและเป็นคนเอาไซยาไนด์เนี่ยมาให้กับนัทปงมีพ่อแม่น้องชายของคุณนัทมาร่วมสังเกตการณ์ส่วนบิ๊กนะคะแจ้งว่าติดสอบบิ๊กเนี่ยไม่ได้มีการเดินทางมาเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสักประมาณกว่า 3 ชั่วโมงก็ตรวจหลักฐานภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นล่างแล้วก็ตรวจรถยนต์เพื่อหาลายนิ้วมือแฝงใช้อุปกรณ์ตรวจหาจากนั้นเนี่ยก็นำหลักฐานไปส่งตรวจที่รถโมบายแลบคือเอารถเนี่ย มาอยู่หน้าบ้านเลยตรวจกันตรงนี้เลยผลจะได้ทราบกันในทันทีได้เป็นหลักฐานสำคัญซองบรรจุไซยาไนด์อยู่ในถุงกระดาษสีน้ำตาลวางอยู่ในห้องที่นัทปงเสียชีวิตพบว่าซองยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะที่พนักงานสอบสวนถ่ายภาพเอาไว้ในวันเกิดเหตุกิตติยืนยันว่าไซยาไนด์ในซองเนี่ยเป็นของที่ตัวเองขโมยมาจากร้านทองแล้วเอาไปให้กับผู้ตาย
ซึ่งเราตรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ย ด้วยทาง chemical เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสารไซยาไนด์จริงนะคะแล้วก็ได้ตรวจทางด้วยเครื่องมือจากรถ mobile lab เนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องมือที่สามารถตรวจได้ว่ามันเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ซึ่งตรงกับโพแทสเซียมไซยาไนด์ที่ได้นำชี้ไป
ตำรวจก็จะนำซองไซยาไนด์ไปตรวจลายนิ้วมือแฝงเพื่อหาคนที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะทราบผลสัปดาห์นี้ค่ะจากนั้นก็จะเชิญพยานไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อคลี่คลายคดีถือว่าคดีเนี่ยมีความคลี่คลายไปมากแล้วนะคะแล้วก็ชัดเจนมากเดี๋ยวรอตำรวจแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีนึงเมื่อคืนนี้เนี่ยทางคุณพุทธอภิวรรณได้มีการจัดรายการนะคะผ่านทางออนไลน์บทสรุปการจากไปของณัฐวุฒิที่ทุกคนต้องยอมรับคือคุณพุทธบอกว่าได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องที่เกิดเหตุก่อนที่คุณนัทปงเนี่ยจะจากไปคุณพุทธบอกว่าตอนนั้นคุณนัทอยู่ในห้องเพียงคนเดียวจริงๆแล้ว
ตามลำพัง
ไม่มีใครเข้าไปทำร้ายคุณนัทปงภาพตำรวจกู้มาได้ทั้งหมดนะคะตำรวจเนี่ยไล่เช็คกล้องวงจรปิดย้อนหลัง1 เดือนเช็คข้อมูลการใช้ชีวิตประจำวันสามารถสรุปคดีได้แล้วและเดี๋ยวจะแถลงอย่างเป็นทางการส่วนศพนัทปงค่ะตำรวจก็อนุญาตให้ครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเพราะก่อนหน้านี้อายัดศพเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะกำหนดเผาในวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคมที่วัดกล้วยจังหวัดนนทบุรีวัดกล้วยนี่ก็เป็นวัดแรกที่ได้มีการ สวดศพไปนะคะแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้น
ครับ
15 ธันวาคมจะมีพิธีการเก็บกระดูกทีนี้คุณพุทธได้พูดถึงเรื่องของประเด็นพินัยกรรมด้วยคือพินัยกรรมก่อนหน้านี้หลายคนเขาบอกว่าเอ้ยคุณนัทอ่ะรักคนนั้นคนนี้มากทำพินัยกรรมให้สรุปยืนยันตรงนี้นะคะว่าพินัยกรรมเป็นของครอบครัวทรัพย์สินเป็นของครอบครัวรวมไปถึงที่ต้นบอกว่าเอ้ยไปเห็นนัทปงตอนนั้นน่ะยังกรนอยู่เลยอ่ะ ยังกรนก็เลยเชื่อว่าไม่น่าเป็นอะไรคือมีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญบอกว่านั่นอาจจะเป็นปฏิกิริยาช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ทำให้หายใจแรงถึงเข้าใจว่าเป็นเสียงกรนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ